การใช้คันเร่งไฟฟ้านะครับ ง่ายมากเลย จริง ๆ แล้วเนี่ยเราสามารถเพิ่ม speed นะครับ จากตรงตัวเจ้านี้ได้เลย นะฮะ เนี่ยครับ1จนถึง 14 นะครับ 14 คือขั้นเร็วสุด นะฮะโดยที่พอจากเลข 9 นะครับ มันจะกลายเป็นอักษร A B C D E นะครับ แล้วก็กลับมา 0 0 ก็คือ boost ธรรมดานะไอตัวเหมือนคล้ายๆเหมือน ไม่ได้ทำการอะไรนะครับ ผมปรับไว้สัก 5 หรืออ่ะสัก 6 แล้วกันนะครับ อ่ะโอเค หรืออีกวิธีที่ง่ายนะครับ แค่เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันครับ ที่ชื่อว่า Boost Speed Next นะครับ เดี๋ยวผมจิ้มให้ดู นะครับ เนี่ยครับ เพราะว่าตอนนี้เรา sync กับบลูทูธอยู่ ให้ sync เปิดบลูทูธกับตัว location ไว้นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยมันจะทำการ sync อัตโนมัติ นะครับ ก็เหมือนเครื่องเล่นบลูทูธอะไรปกติทั่วไปนะครับ โอเค อ่ะ เนี่ยคือโหมดคันเร่งไฟฟ้าแล้วนะครับ เนี่ยสมมติผมกดลบลงมา 5 นะครับ เนี่ยครับ ตัวของมันเองมันก็จะปรับลง 5 เลย ฉลาดมาก ต้องบอกคนเขียนแอปเนี่ยสุดยอดนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวมาเล่นลูกเล่นนะครับ ของตัว รถ ละกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะฮะ นะครับ ก็อย่างตอนเนี้ย เมื่อกี้ก่อนหน้านี้เรามีตัวของฟังก์ชัน anti thief ไปแล้วนะครับโอ้แสงมันนั่นไปหน่อย นะครับ anti thief ไปแล้ว